ครับเริ่มต้น
มันไปไหน
ออก
ว่ามีผู้ใดอย่างไรผู้ใดกี่
เอาแล้วดากี้เสิร์ฟ
โดนกูมาถึงให้กูได้ปาดงามเลยสัว เอา แม่มึง เฮ้ย มาเลย
โอ้ยออกครับ
เอา ยก ไปแล้ว
ตอนนี้3-2ครับนี่ครับ
<laughs>
ดากี้
อ๋อเสือไทยบักเนี่ยมาเนี่ยเอาเสือเหลืองเหรอ กันปะ อ๋อหนักเสือเหลืองเนี่ย ตาละบักเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหลูกถีบลูกนี้แรงมากครับ
มันอยู่ที่ตัวยก
ตั้งให้ดี
เฮ้ย ยกโอ้โหทัน
เติมไม่ทัน
มันปาดควายบ้างหัน
โอ้โหลงพอดีเปลี่ยนเสิร์ฟ
ประกาศไปธนาคารแถวที่5และ6แถวที่5และ6ธนาคารค่ะ
สามแล้ว ยก ต้องให้กูไม่ใช่ให้เขาเลย เอา นั่นห้าหัวสัว
มาแบบไม่ตั้งใจแล้ว มาแบบไม่ตั้งใจ
ยืนห่างๆกันบางทีไม่ยืนหลังกูบีบบักกันยืนหัน
มา
ปิดไว้
เออไม่ยืนหลังกูเนี่ย อย่าไปยืนน้ำกันมาพี่
นักกีฬาเราไปสอน
เออ เฮ้ย
โอ้ยไม่ข้ามครับ
มา
ตาย
มา
ตั้งไว้หัวเสาข้าม
โอ้ มันมาเจอกันอีกแล้ว
<coughs> พี่ดากี้เสิร์ฟ มาตั้งมาหัวเสา
สาม
บล็อก
ออกครับ
เฮ้ยออกเฉย
ไม่ต้องออก
เอาไปยังไง
ออก
มันบ่ได้หรอวะ
ตันปาดจะน่ะได้ โดดปาดเอาเครื่องห้องนะ
มาดูพี่ดากี้เสิร์ฟครับ
เอาเลยเว้ย ไปแล้ว หลังแล้ว เย้
ตายทอดรถสามโลก โลกยังไงยศ
ผู้ชนะแห่งสามโลกว่ะ เอา ยก
ร้อย
ไป เออ เอา เฮ้ย
ฟ้าตะกร้อ
มาแล้ว โอ้ยทำเลย ท่าน
เติมไม่ทันครับ เสียดายครับเติมไม่ทัน
9
บ่เป็นโดดสั้นแบบบ่เป็น โดดสั้นแบบเป็นอะไรได้
ลงครับตีหัวเสาแล้ว เก้าเก้า ตั้งงานไม่ได้ค่อย
เฮ้ย
ดูพี่ดากี้เสิร์ฟครับเสิร์ฟมาแล้วตั้งรับยังโอ้ยังอยู่โอ้โหมานี่
2-0
สอง เฮ้ย 3-2 ได้ครับ
อ่ะ
ลูกเดียวเกม
ทำไมเราหัวไปแล้วแล้ว
แค่เซิร์ฟมาเนี่ย
โอ้ยอะไร
ฝั่งนี้แพ้ไปแล้วนะครับเสียงแพ้เสิร์ฟ โอเคฝั่งนี้ชนะไปครับเมื่อสักครู่3-2ครับ
เอาว่าจะได้เยอะไม่ได้
ไม่ข้ามครับ โอ้ <laughs> โอ้ยกลับมาไวครับ โอ้โห
นี่บอกว่า 3
3-0
เรียบร้อยครับ
3เหรอ
เอา ออก มาแล้ว
มาแล้วย้อนไป
เป้าดิ เป้าดิ
ตาย รับไปกับเซ่มา ขาเจ้าตายแล้ว เจ้าว่าพูดเวิร์กแล้ว
มา
มาถึงทางแล้ว
ประกาศต่อไปขึ้นอาคารแถวที่ 7 และ 8 แถวที่ 7 และ 8 ขึ้นอาคารค่ะ
โอ้ย เฮ็ดหยังบ่รู้เว้ย
ไปแล้ว
อะไรล่ะเจ้า
บ่ให้ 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 หลายคน
เจ้าของรถทะเบียนทหารอ่าง 246 ทหารอ่าง 246 กลับมาที่รถของท่านเวลานี้ค่ะ
โอ้ย สาม โอ้ โอ้ เอาคนเลย
เออ ไม่แพ้แล้ว
ไปแล้ว
ผ่าน
อะไรก็
เจ้าตั้งขึ้นสูงๆ เนี่ย แปดๆ เวลามันถือเขาสิได้ทำ
วันละ
9-8
สอง
โอ้ยหน้าวะเนี่ย
<laughs>
0-8
เออ
มันมีแต่ลูกนักกีฬา3 โลร้อย 0-8
ทุกอย่าง20
ผมเนี่ยคุณเขาอีสวน
โลกว่าสวนกับ สวนได้ ตัวเดี๋ยวมันตั้ง
ว้ายผมไป
ตอน
ตอนแรกผมบอก3 โลร้อยมันกลายเป็น5 โลร้อยแล้วตอนนี้
3 โลร้อยพอแล้ว
ตีมาตีเขาแผ่เขาเซ็ตหนึ่งเลย9-0
มาครับ
นั่น
มองกับมองนักปวดกับชนกันเลยจะมองนักเลยนะ
รับได้แล้ว ตะกร้อมันแข็งว่าถึงเรียบ
มาชนะกับกวาง 1-9
อ้าวอีกแล้วมาเลย
ออกมาดิ ออกไปเก็บแล้ว ลุกมา ลุกแล้ว
เจ้าตัวนั้นไหมฮะกำลังมันเลย
นักกีฬาพ่อ
เดินมาเลยจะพูดมากเดินละข้อ
ไอ้จักเขาแพ้ไปเซตนึงเลย
โอ้ยนี่ก็แพ้อีกดู
เฮ้ย บอล โอ้ยพวกผมน้ำเดียว
เอา อย่างวะ
ว่าได้ยังไงเนาะพูดแล้วไม่คุณสองเทียบ 3-9 อยู่บ่อยู่
โอ้ยอะไรเนี่ยวะ
<laughs>
ใจผมมา
ได้ง่ายๆเลย พี่ดากี้เสิร์ฟ มาแล้วครับตั้งมาหัวเสา
ยังไม่เก่า
โอ้
โอ้ยได้อีก โอ้ยฟลุกจริงๆครับ ลูกนี้ฟลุกจริงๆเลย
สอง ว่าหาหนึ่งแล้วก็สองตัวไปเลย
หนึ่งกับหนึ่ง
ออก
ปีปีปี เราล่องกันได้ยังไงเลย
เอาแม่
อ่ะ
โอ้ย
ไม่เข้า ไม่มี
มันก็บอกว่ายกมาดิ
เอา
นี่สิขาดกันแล้ว
เอาอย่างหัวเราะยัง
ออกโอ้ยลงเส้น ลงเส้นพอดีครับ เอาละเปลี่ยนสลับข้างแล้วครับงานนี้โอ้โหแชมป์เจอแชมป์ครับ2-2พี่ดากี้โคก เรียบร้อย
ไอ้ย่อมลงเนี่ย หาของมาขายแล้ว
อ่ะเรามาดูอาจารย์ เรามาดูมือเสิร์ฟครับสวยๆไม่ได้ดูนานแล้วครับวันนี้เรามาดูการเสิร์ฟสวยๆอีกครั้งหนึ่ง
มาไว้มันพังมา
เสิร์ฟไปข้างนะอาจารย์สุดโด่งๆ ไปแล้วครับคู่นั้นแย่งกันเอง
เอาเดี๋ยวที่ฉากมา3-0 3-0
แค่พังนะสิว่าให้พังเติมไปล้างรถ
เดี๋ยวไม่ดี
โอ้ยโดดพังแล้วเอา
โอ้ยออกครับ เข้าไปในห้องพยาบาลเลย
เอาโรงพยาบาลบ่
เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว อ้าวไม่ข้าม พี่ดากี้ โอ้ยไม่ทัน
ตามมา เขาเสียเขายังไง ตามมา
แม่ครับ
ได้
เฮ้ยมาแล้วปรับหมดปานนี่ยังสิมาอยู่
ปรับมาแล้วไปแม่ ยังมาเยี่ยมง่ายหรอกว่าไหนง่ายมันก็เขาว่าเลยนะ
ยังก่อนแต่ข้าวเขาจะซื้อเขาที่แสนนึงรถ เดี๋ยวลงจะซื้อมาจากบาท
ผมเสือพ่อขามผมไม่ได้
แต่ก็ได้150,000แล้วตอนน่ะ โอ้ขายแมงหมด มา
ปล่อยมันได้สู้ลูกก็ดิ เอาเสือมงามๆเร็ว
อ้าวลง
ไม่นั่งที่นี่ก็ได้ดีวะ
สวยครับ
รับได้อีกดากี้ระวังเอามาก็ได้ เอามาได้เว้ย ไปทิ้งไป
โอ้
ใจลูกแก่แล้ว เก่งเก่ง
โอ้ยลง
เตรียมตัวนี่เมียเนี่ยหนาตั้งเงินหลุมเติมไปเว้ย
เอายืนท้องเงี้ยเนาะ
โอ้
กัด เฮ้ยจะให้ตักหม้ออะไรเนี่ย
เออ
นั่งดูหมูกัดกัน
ดูหมูกัดกันนะ หมูเอาหมูเอา ออก <laughs> นั่งนี่นั่งดูหมูกัดกันเหรอ
นั่งดูหมูปิดกัน
อ๋อปิดกันเหรอ เอ้า เป็นไงหมูจริงไหม อ๋อโอ้โหได้ไหมหมูไหมหมูดูดิ
หมูจริง
หมูจริงๆอ่ะ <laughs> อ้าวโอ้ วันนี้อาจารย์เขาไปดูนั่งดูหมูขวิดกันก็บอก ลง
ทางไหนน้ำเนี่ย ทางนั้นน้ำ สู้สู้
อันนี้คือ2-0
ไอ้สองนี่ก่อนเลย
2-0
นี่ลูกสาม
มา
ป้า เป้ ตาย
เติมไม่ทันครับ
ฟังมองไม่ใช่ขี้ไก่นะเว้ยขี้เป็ดชัดเลยนะ
มอง
มาไหนแล้วมันออก
3-2
เสิร์ฟไม่ข้ามครับเปลี่ยนเสิร์ฟ โอ้รับไม่ทันครับ
ลืมขาไปเลย
อุ้ยโอ้เสียดาย
ไปเปลี่ยนเกมมาใหญ่ๆว่าขายได้ไหม เอาเกมมาขาย
ไม่ต้องแต่งตัวแล้ว ตอนอย่างเงี้ย ไม่ต้องถอด
มาดูรองเท้าก็ไม่ใส่เสื้อก็ไม่ใส่กางเกงก็ไม่ใส่เอา
มา
ดูมาดูอาจารย์สอนวิธีให้เอา นั่นเห็นไหมเข้ามาก็ได้แต้มเลยเห็นไหม มาดูหมูขวิดกัน
1-1
โอ้ยมองจริงนี่อยู่แม่มองใส่ได้ทั้งสองเลย เขาก็ยกมาได้ เขาก็ต้องตกใจเลยด้วยกันนะ มวยกันแรงเร็วๆนะเพียง
เอาแล้วครับอาจารย์
ควรแล้วการแต่งตัวมานะนักกีฬาตรงนี้
นี่อาจารย์ทนไม่ไหวแล้วครับนี่ลงเองเลยดูไปลงหมูขวิดกันดูตั้งหมั่นไส้ดูลงด้วยความหมั่นไส้ดูอาจารย์ทำเป็นตัวอย่างให้ดู
เอาเสือมันสูงในคู่บา มันยกกางเกงมาได้เลย
มาแล้ว วัดมองยังไง
จะทาวาดขา
โอ้ มันใจก็ได้แล้ว
ไป
อ้าว
ขาบ่เนาะ
เรียบร้อยโอ้ สวัสดีครับผมโอ้นี่อาจารย์ใหญ่มาแล้วนี่สุดยอดครับนี่
สวัสดีครับโอ้โห
เสียงจริงตัวจริงครับนี่
เพจอะไรนะเพจ
นี่ยังจำช่องไม่ได้พระสมเด็จ
ลำใยสมเด็จ
ลำไยพระสมเด็จ
ลำไยบ้านสมเด็จ
โอ้โหอาจารย์ลืมติดตามผมแล้วมั้งเนี่ย
ติดตาม
หาอยู่แถวไหนเนี่ยมาหา
ฮะ พอแล้วป่ะ
20
เลิกแล้ววะ
ครับ
พอแล้วป่ะนี่
21นี่ไม่ใช่20
นี่21มาแล้วครับนี่ครับ
ยังขั้นต่ำมันต้อง3 เซตนะ
นั่นต้อง3เซตอาจารย์บอกโอ้โหสุดยอดเลย
เซตเดียวไม่คุ้มหรอก
ไปคาไม่คาไม่คา
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า อุ้ยเปลี่ยนยังเบื้องตัวนักกีฬาเนี่ย ยกมาได้ขอไปก็ได้แต้มกันมาได้ยกมาได้
ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูหมูฟิตกันอีกรอบครับโอเคนี่ครับ
แชมป์เอาไปแม่ตั้งความหมดเนี่ย